สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะชวนมาทำแยมที่เอาไว้ทานกับขนมปังค่ะ เป็นแยมที่ทำง่ายๆ ง่ายๆเลยแหละ ส่วนผสมน้อยๆ แต่ว่าใช้เวลานิดนึงนะคะ นั่นคือ แยมสับปะรดนั่นเองนะคะปะนุ่นจะปาดกับ ขออนุญาตปาดกับ โชกุปังชาเขียวแล้วกันนะคะ ปึ๊บ คือเนื้อสับปะรดเน้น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 เลยอ่ะไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีเปกตินด้วย ไม่มีความดึงดึงด้วยคือเนื้อเน้นเน้น กินเลยนะ อืม อืมสับปะรดแบบ ฉ่ำ อุ้ยดี ดีเบอร์แปดเลยอ่ะ อืม อร่อย ป่ะก่อนจะไปทำนะคะ กด subscribe ก่อนนะ สูตรอยู่ข้างล่างนี้ค่ะ แล้วเราก็ไปเริ่มทำกันเลย มาเริ่มทำแยมสับปะรดกันนะคะ ง่ายมากส่วนผสมน้อยมากแต่ ใช้เวลามากนะคะ แต่มันก็อร่อยนะ มันก็คุ้มค่ากับการรอคอยทำนะคะ อ่ะ เอาสับปะรดใส่ลงไปนะคะ ไม่ต้องเอาน้ำนะ เอาแต่เนื้อเนื้อเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะออกน้ำอีกอยู่ดี สับปะรดนะคะ ก็หั่นแบบเล็กๆ เนี่ยหั่นเป็นชิ้นแบบเนี้ยนะคะ ไม่ต้องปั่นนะ เพราะว่านุ่นอยากให้มีความแบบ เป็นเนื้อเนื้อเวลากิน ไม่อยากให้มันแบบละเอียดยิบไปเลย เป็นสับปะรดกวนไป นะคะ เพราะเวลาสับแยมสับปะรดอะมันจะต้องมีเนื้อเนื้อใช่ปะ แล้วก็สูตรนี้นุ่นไม่ได้ใส่เปกตินนะคะ ใช้แบบ มันอาจจะไม่ได้เหนียวจากแบบเปกตินอย่างนั้น มันอาจจะเหนียวจากน้ำตาลด้วยอะไรด้วยนะคะ ก็ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง แล้วก็ สีอาจจะไม่ได้สวยมากนะคะ เพราะโฮมเมดแหละทำเอง เห็นเยอะอย่างเงี้ยนะ ทำเสร็จนะ เหลือกระจ้อยหนึ่งอ่ะ สับปะรดนะคะ วันนี้นุ่นใช้ชื่ออะไรหอมสุวรรณ ใครจะใช้ศรีราชาภูเก็ตภูแล อะไรก็ตามชอบแต่ชิมก่อนนะคะ ว่าสับปะรดตัวเองอะรสชาติหวานเปรี้ยวอะไรแค่ไหนนะคะ ก็นุ่นใช้หอมสุวรรณ นุ่นก็จะใช้น้ำตาลทรายสองชนิด นะคะทรายขาวกับน้ำตาลทรายไม่ขัดสีนะคะ ใครไม่อยากให้สับปะรดแบบสีคล้ำก็ไม่ต้องใช้อันนี้ใช้น้ำตาลทรายทั้งหมดนะคะ แต่ว่านุ่นใช้น้ำตาลทรายสองชนิด เพราะว่าอยากให้รสชาติมันแบบมีความกลมกล่อมแบบไม่ได้หวานแหลมอย่างเดียวนะคะ อ่ะใส่ลงไปเลย สองชนิดจ้ะ แล้วก็อันนี้ยังไม่ได้เปิดไฟนะคะ คนผสมให้เข้ากัน น้ำตาลทรายเพิ่มลดได้ตามความหวานของ เอ่อ สับปะรดของเรานะคะ อ๋อ แล้วก็มีเกลือป่นด้วยนะคะ ใส่เกลือป่นลงไป คนค่ะ โห แค่นี้ก็น่ากินแล้วอะ ใส่พริกลงไปหน่อยเนาะ <laughs> ไม่ใช่สิ วันนี้เราจะมาทำแยม โอ๊ย ใส่เข้าไปค่ะ คนๆให้แบบพอเข้ากันก่อนนะ อย่าให้น้ำตาลทรายมันไปนอนก้นนะคะ เดี๋ยวพอเปิดไฟแล้วเดี๋ยวมันจะไหม้ บอกเลยเมนูนี้ทำเฉพาะวันว่างเท่านั้นนะ วันไม่ว่างอย่าทำนะ เพราะมันใช้เวลามาก อะไรที่เป็นแยมก็ตามที่ไม่ใช้เปกตินนะคะ ให้ทำวันที่ว่าง อย่าทำวันที่ไม่ว่าง เพราะว่ามันจะนานมาก แล้วก็มันจะเมื่อยมาก ถ้าไม่มีเก้าอี้ อ่ะ คนจนน้ำตาล เคลือบกับสับปะรดจนแบบ อ่ะ โอเค แล้วเข้ากันหมดแล้วนะคะ แล้วเราก็เริ่มเปิดไฟ ใช้ไฟกลางนะคะ คนไปเรื่อยๆ ตั้งไปเรื่อยๆเลยจ้ะ จนส่วนผสมงวด งวดเลยนะคะ งวด ไม่ต่ำกว่าชั่วโมงนะคะ ไม่ต่ำกว่าชั่วโมง บอกแค่นี้เอง อ่ะ อาจ้ะ ทำเลยจ้ะ ไปจ้ะ ลุยจ้ะ คอยคนเป็นระยะนะคะ อย่าปล่อยทิ้งยาวนะ เพราะว่าเดี๋ยวตรงก้นมันจะไหม้ได้นะคะตอนนี้นะคะ เราก็ต้มมาจนแบบส่วนผสมเดือดแล้วเห็นไหมว่าน้ำจะออกมาเยอะนะคะ สับปะรดเราก็จะคายน้ำ ซึ่งเราอ่ะจะต้องตั้งจนกว่าอีน้ำเนี่ยมันจะงวดนะคะ <laughs> ก็ตั้งไปค่ะ คือตอนที่เราตั้งเพื่อให้มันเดือดเนี่ย ใช้ไฟแรงได้ แต่พอเดือดแล้วนะคะ เดือดแล้ว น้ำเยอะแล้วนะคะ เราจะปรับเป็นไฟกลางนะคะ อย่าเริ่ม อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวมันไหม้นะคะ แล้วก็คอยคนเป็นระยะด้วยนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวแบบน้ำเริ่มงวดแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันค่ะ ตั้งไปเลยจ้าสับปะรดของเรานะคะ ก็เปลี่ยนเป็นสีแบบนี้แล้วนะคะ แต่ว่าทีเนี้ยนุ่นน่ะรู้สึกว่าชิ้นเนื้อสับปะรดมันใหญ่ไปนะคะ ก็เดี๋ยวนุ่นจะปั่น แต่ว่าใครจะไม่ปั่นก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่นะคะ ก่อนปั่นปิดก่อนนะ <laughs> อย่าเปิดแล้วปั่นนะคะ แล้วก็สับปะรดลืมบอกไปว่าไม่ได้เอาแกนนะ เอาแต่เนื้อนะคะ แกนนุ่นไม่ได้ใช้แกนนะคะ อ่ะ ใครจะปั่นก็ปั่น ใครจะไม่ปั่นก็ไม่ต้องปั่น ปั่นในที่นี้ไม่ได้ปั่นละเอียดนะคะ ปั่นแค่แบบบางจุดเฉยๆ เห็นปะ ยังคง ยังคงมีความเนื้ออยู่นะคะ อ่า มีแค่แบบบางจุดเฉยๆ อ่า เป็น ยังมี ยังมีความเนื้ออยู่หน่อยๆ อ่า เอาประมาณนี้นะคะ แนะนำว่าปั่นดีกว่า มันจะได้แบบ เป็นเนื้อเนื้อ เนื้อเนื้อแบบเวลาสเปซอะเนาะ จะไม่ใช่แค่แบบ เป็นเหนียวเหนียว อ่ะ ปั่นเอาประมาณนี้นะคะ อย่าละเอียดหมด ละเอียดหมดมันจะเชิงแบบ สับปะรดกวนจนเกินไปนะคะ อ่ะ เอาประมาณนี้แล้วก็เปิดไฟเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตั้งไปเรื่อยๆจนเหนียวเลยจ้า ผ่านมาแล้ว <laughs> ชั่วโมงกว่านะคะ เราก็จะได้สับปะรดแบบนี้ คือเอาตรงนะ ถ้ากวนจนแห้ง ก็คือสับปะรดกวนนั่นแหละนะคะ แต่มันก็จะนานกว่านี้มาก แต่สับปะรดกวนอะ ถ้า มันก็ต้องใส่แบะแซใส่อะไรให้มันเหนียวแหละ แต่ว่าจริงๆส่วนนี้ก็ทำเป็นสับปะรดกวนได้เหมือนกันนะคะ ก็คือปั่นให้ละเอียดกว่านี้ แล้วก็ กวนไปจนกว่ามันจะเหนียว แต่ว่าถ้าเป็นแยมอ่ะ ก็เอาแค่นี้ก็พอนะคะ ก็คือ แต่ถ้าใครอยากให้แห้งกว่านี้ก็ได้นะ แต่ของนุ่นน่ะจะให้มีความแบบเป็นน้ำๆหลงเหลืออยู่นิดหน่อยนะคะ นิดหน่อย เพราะว่าเวลาทาขนมปังมันจะได้ไม่แห้งเกินไป ไม่แบบติดฟันอะไรเงี้ย ให้มีความแบบจุยซี่จุยซี่อยู่บ้าง อ่ะ นุ่นก็จะเอาประมาณนี้นะคะ เห็นไหม เอาประมาณนี้ เนี่ยจะยังแบบมีน้ำแบบ นิดๆนะคะ โอเค ปิดไฟ เพราะว่าเดี๋ยวเย็นลงเขาก็จะมีความเหนียวขึ้นนิดนึงนะคะ โอเค ทำใจนะว่าแยมที่ไม่ได้ใส่เปกติน มันจะไม่ได้เหนียวเด้งดึง เป็นวุ้นแบบที่เขาขายกันตามห้างนะคะ มันคือโฮมเมด เพราะฉะนั้นมันจะออกมาเป็นแบบข้นๆ เป็นแบบ ลักษณะบางทีก็ไม่ได้ข้นซะทีเดียวด้วยซ้ำ บางทีก็จะแบบว่ามีความแบบเป็นอย่างเงี้ย นะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่เหมือนแบบตามห้างนะ ถ้าเหมือนตามห้างมันต้องใส่เปกตินนะคะ ซึ่งเปกตินอะจริงๆก็หาซื้อไม่ยากหรอก แต่มันไม่ได้ขายแบบน้อยๆ มันขายที่เยอะ ถ้าเราแบบซื้อมาแล้วเราแบบทำแยมแค่ครั้งสองครั้งมันใช้นิดเดียวมาก มันก็เปลืองอะเนาะ นุ่นก็ใช้วิธีอย่างนี้ละกัน ก็อร่อยเหมือนกันนะ อร่อยเหมือนกัน แบบนี้เนื้อเต็มๆกว่าด้วยจ้ะ เดี๋ยวปิดไฟแล้วเดี๋ยวเราอุ่นๆ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปใส่เหยือกกันค่ะ ไปใส่เหยือกใส่ขวดกันจ้า ขวดโหลนะคะ ที่เราจะใช้ใส่แยมใส่อะไรก็ตามที่เป็นผลิตภัณฑ์เชื่อมหรืออะไรพวกเนี้ย เราอ่ะจะล้างอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เพราะว่า เอ่อ พวกแยมเชื่อมอะไรพวกเนี้ยน้ำตาลมันเยอะ แล้วก็น้ำตาลอ่ะมันเป็นอาหารของพวกแบคทีเรียหรือเชื้อโรคก็จะทำให้ขึ้นราขึ้นอะไรได้ง่ายนะคะ เราจะต้องนำขวดโหลนะคะ มาทำการพาสเจอร์ไรซ์นะคะ หรือต้มนั่นเองนะคะ ก็ขวดโหลที่นุ่นมักจะใช้ก็คือขวดโหลของอีเกียเป็นแบบนี้นะคะ นี่ของอีเกียนะคะ หาซื้อได้ที่อีเกียนะคะ ราคาเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วนะคะ ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่ลงไป ใส่ลงไปนะคะ ทิ้งไว้สักหนึ่งนาทีนะคะ หนึ่งนาที ซึ่งบางคนเอาไปนึ่ง ฟิลเดียวกับนึ่งขวดนมอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ ได้เหมือนกัน แต่การต้มเนี่ยขวดจะต้องหนาพอ ทนร้อนพอนะคะ ไม่งั้นใส่ลงไปแตกได้นะคะ แตกได้นะ โอเค พอครบเวลาแล้วปิดไฟนะคะ แล้วเราก็นำขวดโหลของเราเนี่ยขึ้นมานะคะ คว่ำให้แห้ง ให้แห้งนะคะ ไม่ต้องเช็ดนะ คว่ำให้แห้ง แล้วเดี๋ยวพอแห้งแล้วเราก็นำไปใส่แยมสับปะรดของเรากันค่ะ มาโหลของเราก็เย็นแล้ว ตัวแยมของเราก็อุ่นแล้ว เวลาเราอะพาสเจอร์ไรซ์มาแล้ว เวลาหยิบอะก็อย่าไปหยิบตรงที่มันจะต้องสัมผัสกับแยมนะ ให้หยิบตรงข้างนอกนะ แยมของเราที่ได้ก็คือจะเป็นแบบอย่างนี้อะ ทุกคนดูเซ หูน่ากินมากอะ หอมมาก อะ ตักใส่ลงไปเลยจ้ะการเก็บควรเก็บตอนอุ่นๆนะคะ อย่าพักจนเย็นสนิทค่อยเก็บนะ หนึ่งสูตรจะได้ประมาณ สองโหล คือเราทำทั้งทีอะ เรากวนใช้เวลาทั้งทีอะ ก็ทำให้มันเยอะหน่อย <laughs> สองโหลนะคะ อ่ะ พอเวลาเราใส่โหลเสร็จแล้วนะคะ ให้เราปิด ปิดให้สนิทเสร็จแล้วมันจะมีช่องว่างข้างบนใช่ไหม อย่าวางทิ้งไว้อย่างนี้นะ ให้คว่ำค่ะ ให้คว่ำ ให้คว่ำ คว่ำไว้จนกว่าจะเย็น พอเย็นแล้วก็เอาไปเก็บได้เลย เอ่อ แยมสับปะรดของเรานี้เก็บในตู้เย็นได้ สามเดือนนะคะ แยมสับปะรดแบบโฮมเมดเสร็จแล้วนะคะ ไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นสับปะรดล้วนๆนะคะ ลองทำกันดูนะจ๊ะ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย